คมแพทย์ทหารแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอประกาศคนดีศรีแพทย์ทหารสาขาการบริหารจัดการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ พันเอกแพทย์หญิงมยุรี พลางกูร เป็นชาวพระนครโดยกำเนิด เป็นบุตรีของเสวกเอก พระยาบำรุงราชบริพาร เสมียน สุนทรเวช กับคุณหญิงบำรุงราชบริพาร และเป็นพี่สาวของนายสมัครสุนทรเวช อดีตนายกรัฐมนตรี จบแพทยศาสตร์บัณฑิตจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และได้รับ Diploma in Tropical Medicine and Hygiene กับ Diploma in Child Health จากประเทศอังกฤษ และประกาศนียบัตร Training in Internal Medicine จาก Jefferson Medical College Philadelphia ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นท่านเข้ารับราชการในกองทัพบกเป็นร้อยโทหญิงเหล่าแพทย์ สังกัดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เป็นกุมารแพทย์คนแรกที่ได้รับการฝึกอบรมมาโดยเฉพาะจากประเทศอังกฤษ ได้บุกเบิกให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยเด็กของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นระบบมากขึ้น เมื่อตึกสูตินรีเวชกรรมสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด หน่วยกุมารเวชกรรมได้ยกระดับขึ้นเป็นแผนก เมื่อแพทยสภาได้เปิดหลักสูตรฝึกอบรมแพทย์เฉพาะทางสาขากุมารเวชกรรม ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้ผลักดันให้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าฝึกอบรมในอีก ห้า ปีต่อมา ในช่วงแรกที่รับราชการในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า กองทัพบกประสบปัญหาขาดแคลนแพทย์ โดยเฉพาะตามหน่วยทหารที่ต้องปฏิบัติงานในท้องถิ่นทุรกันดารที่อยู่ห่างไกลความเจริญ จะหาแพทย์ไปปฏิบัติงานได้ยาก กรมแพทย์ทหารบกได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแพทย์ไปแล้วหลายวิธี เช่น ให้ทุนแก่นักศึกษาแพทย์ คัดเลือกนักเรียนเตรียมทหารไปเรียนวิชาแพทยศาสตร์ในมหาวิทยาลัยในประเทศ ตลอดจนขอความร่วมมือแพทย์พลเรือนมาช่วยราชการในโรงพยาบาลกองทัพบก แต่ก็ปรากฏว่ายังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก กรมแพทย์ทหารบกจึงมีโครงการจัดตั้งวิทยาลัยแพทย์ทหารขึ้น เพราะเชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ได้รับมอบหมายให้จัดตั้งภาควิชากุมารเวชศาสตร์ และเมื่อมหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า เข้าเป็นสถาบันสมทบเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ร่วมเป็นอนุกรรมการพิจารณาหลักสูตร กำหนดหลักเกณฑ์และรายละเอียดต่างๆ และเข้าร่วมบริหารการเรียนการสอน ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นับได้ว่าท่านเป็นผู้ก่อตั้งวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าท่านหนึ่ง สิ่งที่ท่านวางรากฐานไว้คือ ริเริ่มให้อาจารย์ได้เข้ารับการฝึกอบรมแพทยศาสตร์ศึกษา ซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งหน่วยแพทยศาสตร์ศึกษาได้ในเวลาต่อมา ทำให้หลักสูตรของวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า มีความทันสมัยและเป็นสากล เมื่อบัณฑิตจะไปศึกษาต่อต่างประเทศก็สามารถเทียบเคียงกันได้ อีกทั้งท่านยังเป็นผู้ริเริ่มให้มีการอบรมแพทย์ประจำบ้านสาขากุมารเวชศาสตร์ ณ กองกุมารเวชกรรม โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า จนได้รับรองและได้รับวุฒิบัตรจากแพทยสภา หลังเกษียณอายุราชการ อาจารย์มยุรียังได้ใช้เวลาทั้งหมดอุทิศตนช่วยเหลือกิจกรรมของสภากาชาดไทยที่คลินิกนิรนาม รักษาผู้ป่วยเอดส์ และเป็นวิทยากร อบรม แพทยศาสตร์ศึกษาให้กับหน่วยงานต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วย ควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ คนดีศรีแพทย์ทหาร สาขาการบริหารจัดการ